เครื่องกำจัดเศษอาหารที่ดีที่สุดนะฮะ โอ้หนอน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 เขาชอบอะไรเขาไม่ชอบอะไรมีไหมครับ
ได้หมด นี่ยังเอาไก่ให้เลย
เนี่ยไก่ นอกจากช่วยนะครับกำจัดขยะเศษอาหาร ก็สุดท้ายก็ยังมาเป็นอีกหนึ่งผลิตภัณฑ์ด้วยขายได้ด้วย
ครับ
แล้วก็ตรงนี้เป็นโซนแยกขยะอืม
ก็ในส่วนของนักท่องเที่ยวหรือว่าแม้แต่พนักงานเราเองนะครับเมื่อทานอาหารเสร็จจากข้างนอกนะ
ครับ ครับ
จะนำมาแยกในส่วนตรงนี้
ขยะย่อยสลายได้ก็คือพวกเศษอาหารออกก่อน
ใช่ครับ
เห็นป้ายไหมเออ
ใช่ครับก็จะมีถังสำหรับแยกเศษอาหารแยกน้ำออก
ลงรูนี้เลย นี่มาถึงนะครับ พี่เขากำลังจัดการกับขยะเศษอาหารอยู่พอดี
เอออันอันนั้นนี่แอนเอาไปเอาไปเป็น
พ่อพ่อ
พื้นเก่า
ขยะเศษอาหารพวกนี้มาจากไหนครับพ่อ
มาจากโรงอาหารโครงการครับ
โรงอาหารโครงการ
ครับ
อ๋อ ร้านอาหารเหรอครับโอ้ แล้วเดี๋ยวเอาไปทำอะไรต่อครับพ่อ
จะเอาไปฮื้อไก่ แล้วก็หนอนแมลงวัน
มาแล้ว ก็คือเศษอาหารจากในร้านอาหารก็มาอย่างนี้เลย ไม่ได้ทำอะไรเลยอย่างนี้เหรอพ่อ
ครับ เมื่อไหร่ทำอะไรเลยครับ ต้องเอามาอย่างนี้
แล้วถ้ามันมีน้ำมาด้วยได้ไหม
ถ้ามีน้ำก็ต้องใส่ ใส่ที่กะละมังแล้วก็นิดน้ำออกจากมันครับ
ต้องเอาน้ำออกก่อนเหรอ โอ้
โอ้โห
โอ้เลี้ยงไก่ที่นี่ไม่ต้องไม่ต้องเปลืองตังค์ซื้ออาหารไก่นะ
โอ้
เขากินได้ทุกอย่างเลยเนาะไก่เนี่ย
โห ครับ
แล้ว
ถึงที่
เศษอาหารเรามาเยอะแค่ไหนพ่อแล้วแล้วไก่พวกนี้ดูก็ไม่ได้ใหญ่เยอะมากนะเขากำจัดหมดเหรอ
มาก็ประมาณสักห้าสิบ กิโลบางเตอก็แปดสิบ
ต่อวัน
ครับต่อวันแล้วก็
อืม
แยกไปฮื้อฮื้อไก่นี่แหแล้วก็แยกไปฮื้อหนอนแมลง
อ๋อครับ
ก็ไม่ใครมีแล้วครับส่วนมากก็ไม่ใครมีแล้ว
ส่วนมากก็ไม่ค่อยมีแล้วหมดละ
ครับหมดแล้ว
นี่กองใหญ่เหมือนกันนะนี่น้องไก่กินหมดเลยเหรอครับ
นี่ ครับ
วันเดียวหมดเลย
ล่ามาก็ไม่มีแล้วหมดแล้ว
แป๊บเดียวหมด
เออแป๊บเดียวกำเดียวก็หมดแล้วเดี๋ยวเขา
แล้วเราเลี้ยงไก่ไว้เราเราเราเอาอะไรจากเขาไหม
ก็เก็บไข่ครับ
เก็บไข่
เก็บไข่แล้วก็ให้ให้มันออกลูกเจี๊ยบ
อ๋อเขาก็ออกลูกเจี๊ยบเอง
ลูกเจี๊ยบตัวน้อย ครับ
อันนี้ก็เป็นห้องที่บอกว่าเป็นหนอนแมลงวันลาย
ใช่ครับแล้วก็จะมีเศษผักอีกส่วนหนึ่งที่จะนำเศษผักผลไม้ก็จะทำมาเป็นให้กับอาหารของไส้เดือน
นะครับ ครับ โอเคครับ โอเคครับ
ไปตามไป
ขยำขยำแค่นี้ประมาณสักกะละมังหนึ่งสักประมาณสองกรัมอย่างนี้เหรอพ่อ
ครับสองกรัมก็พอ
สองกรัม
ครับเพราะ
อืม
เพราะว่าของเก่ามีอยู่แล้ว
อ๋อของเก่ามีอยู่แล้วมาดูใกล้ๆอ่ะพ่อแบกให้ดูหน่อย
อุ้ยนอน
อืมนั่นคือหนอนนะครับ
ครับ
แล้วมีเศษอาหารอยู่ด้วยอันนี้อันนี้ทิ้งทุกวันเลยไหมครับมาวันต่อวันอะไรอย่างเงี้ยเหรอพ่อ
ครับ เพราะว่ามามามาต่อวันอยู่
มาต่อวันเลยแสดงว่าของเมื่อวานนี้ก็ก็เขาก็เริ่มย่อยแล้วเราก็มาเติมไปเรื่อยๆอืมแล้วที่จะเอามาให้หนอนเนี่ยเขาชอบอะไรเขาไม่ชอบอะไรมีไหมครับ
ครับ ครับ ใช่เติมไปเรื่อยๆได้หมด
โอ้หนอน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  นี่คือหนอนหนอนแมลงวันลายถูกไหม
ครับหนอนแมลงวันลาย
เออ
นี่แม่มันก็บินเอวตามนี้นี่
แม่มัน
แม่
<laughs> แม่มันก็คือแม่มันก็คือแมลงที่บินบินอยู่เนี่ยนะครับ
แม่ ครับแม่แมลงอันที่บินบินอยู่
อืม พวกนี้ได้ยินว่าเขาเป็นตัวช่วยกำจัดเศษอาหารได้ดีมากใช่ไหมพ่อ
ครับ
ดีเขาย่อยดีไหม
ย่อยดีมาก
อืม
อันนี้ก็ไปเศษตัวนี้แล้วก็มาร้อนออกแถมอีกทีหนึ่งแล้วก็เอาไปใส่
อืม
ที่แปลงผัก
เป็นปุ๋ยเหรอ
ครับเป็นปุ๋ยมันต้อง
อ๋อที่พ่อหยิบเมื่อกี้อันนี้คือเขาย่อยออกมาแล้วเป็นปุ๋ยแล้วเหรอไหนพอผมมาดูหน่อยมาดูหน่อย
ครับ อัน อันนี้เขาย่อย
อืม
หมดแล้ว
นี่นี่นี่อ๋อเป็นปุ๋ยแล้ว
เป็นปุ๋ยแล้ว
แสดงว่าอันนี้ไม่ได้ไม่ได้เติมเศษอาหารเข้าไปแล้วใช่ไหมพ่อ
ไม่เติมแล้วครับเพราะว่าย่อยเป็นปุ๋ยแล้ว
อ๋อ
นอกจากคัดเอาตัวหนอนนี่ออกแถมอีกทีหนึ่ง
อ๋อแล้ว
แล้ว
เราต้องเติมเศษอาหารไปจนถึงเมื่อไหร่เราถึงจะหยุด
ครับ
ต้อง
ต้องต้องเติมให้ตัวมันเก๋ๆอย่างทั้งนี้
อ๋อเมื่อตัวเขาแก่แล้ว
นี่ตรงนี้ ครับถ้าถ้าอย่างอี้แล้วเนี่ย
อ่าอ่า ก็คือหยุดละ
อยู่แล้วครับเพราะว่าเป็นตัวหนอนแมลงวันนี้อันตีบินตามนี้อันที่อยู่ข้างใน
เออเอออ๋อ
มันก็เป็นอย่างนี้นี่แม่มันออกนี่แล้ว
เออเออเออ
นี่นี่แม่แม่
คือเขาเตรียมที่จะตัวเตรียมที่จะเป็นแมลงแล้วล่ะ
นั่นนะ
จากหนอนจะเป็นแมลงแล้วล่ะ
เป็นตัวเป็นตัวแมง
อัน เหมือนตัวแมลงแล้ว
แมลงครับ
ตรงนี้ไม่ต้องเติมอาหารแล้ว
ไม่เติมแล้วครับ
อันนี้อะไรนะพ่ออันนี้อะไรนะอ๋อขอหยิบหยิบดูได้ไหม
นี่ นี่ อัน ได้ครับ
โอเค
อันนี้เป็นหนอนน้อยๆเนี่ยหนอน
อันนี้ตายยัง
ตายแล้วครับเพราะว่าเอาไปเอาอันไปลวกน้ำร้อนแล้วลวกน้ำร้อนแล้วก็มาตากแห้งแล้วก็ใส่ถุงนี้ไว้ยังไม่ได้ไปบดเป็นอาหารป่า
ตายแล้ว อ๋อครับ
บดเป็นอาหารป่า
มันเป็นอาหารปลาได้
ครับได้ครับ
ได้ยินว่ามีโปรตีนมีสารอาหารดีเลยใช่ไหมฮะ
ครับ ครับ
อืมซึ่งอันนี้เราก็สามารถที่จะขายได้เหมือนกันเนาะเป็นเป็นหนอนแบบนี้นะครับแล้วก็ไปลวกแล้วก็ตากแห้งขายได้ราคาดีไหมพ่อถุงนี้เท่าไหร่
อันนี้เขาขายโลนึงสามร้อยเลยนะ
อืมโอ้หนึ่งสามร้อยเลยนะ <laughs> นี่ฮะผลผลิตจากแมลงวันลายนะอันนี้นอกจากช่วยนะครับกำจัดขยะเศษอาหารให้แล้วนะก็สุดท้ายก็ยังมาเป็นอีกหนึ่งผลิตภัณฑ์ด้วยขายได้ด้วยเป็นแหล่งโปรตีนชั้นดีเลยนะเนี่ยเป็นอาหารสัตว์ต่างๆนะครับโอ
เนี่ย
้
อันนี้อยู่ที่เนี่ยตอนนี้ยังไม่ได้เอาแม่ท่านมาใช้เลย
อ๋อ
ต้องเอาแม่มันมาใช้ก่อน
ต้องเอาแม่มาใส่ก่อน
ครับเอา
แม่มันคือตัวที่เป็นมีปีกหรือยังหรือยัง
เอาเอาหนอน
หนอนตัวใหญ่ๆอ่ะ
เอาหนอนตัวใหญ่ๆแล้วมามาใส่ไว้ตรงนี้
อ๋อเข้ามาบ้านแมลงวันลาย
นี่นี่แม่อยู่นี่อยู่แถวๆนี้อยู่แต่ไม่ค่อยนักเท่าไหร่ละแม่
อันนี้เข้ามาในบ้านของเขาเรียกว่าเป็นห้องเพาะดีไหมห้องวางไข่แล้วกันพ่อ
ครับ ห้องวางไข่
ใช่ไหมถูกไหม
ครับ
ห้องวางไข่
ครับ
แล้วก็เขาก็จะเอา หนอนแมลงวันลายเนี่ยนะครับ ที่โตแล้วเนี่ยนะ โตแล้วเนี่ยก็จะเอามามาเก็บไว้ในห้องนี้เพื่อให้เขาวางไข่
ครับ อันอันนี้ถ้าแม่ตัวนี้มันเข้ามาผสมพันธุ์กันเอาตัวนี้วางไว้ข้างบนนี่ก็ได้เดี๋ยวมันก็จะมาไข่นี่เอง
อ๋อ อ๋อนี่นี่นี่ขอดูหน่อยพ่อขอดูหน่อย
ไข่ใส่ในนี่เลย
นี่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 
อืมไข่
อืมอันนี้เป็นที่วางไข่สำหรับที่พอพอหนอนตัวใหญ่ๆเขากลายเป็นแมลงปุ๊บเนี่ยเขาก็จะมาผสมพันธุ์แล้วเขาจะมาวางไข่ในนี้
ครับ
อ๋อ โอเค แล้วเขาก็จะ วางไข่มันก็จะเป็นลูกหนอนตัวเล็กๆๆๆแล้วเราก็ย้ายลูกหนอนนั้นน่ะเอาไปย่อยเศษอาหารห้องนู้น
ครับเป็น ครับ
ส่วนพวกนี้คือตายหมดแล้วเหรอ
อันอันนี้ อันนี้ตัวแรกแรกเนี่ยอันนี้เนี่ยเป็นแม่แล้วก็
อ๋อเขา
ออกลอกคราบออกเป็นตัวเนี่ยบินนี่อันนี้เป็นแม่มันแม่อันออกก็หลอกตรงนี้
ลอกคราบไปแล้ว เออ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  ครับ บินอยู่รอบๆเนี่ยนะครับ
ครับบินอยู่รอบๆนี้
พวกนี้มีอันตรายไหมพ่อ
ไม่มี
แมลงพวกเนี้ย กัดกัดต่อยไหมกัดต่อยไหม
ไม่ไม่ไม่ ไม่ต่อย
ไม่ต่อยด้วย
กัดก็ไม่กัดไม่ต่อยอะไร
อืมแล้วพ่อก็ปล่อยเขาออกไปอย่างเงี้ยเหรอออกไปสู่ธรรมชาติอย่างงี้ไหม
ประมาณสักสี่วันห้าวันช่วงชุดก็หกวันแม่มันก็ตายหมดละ
อ้าวตายเลยอ๋อ
ครับตายเลยนี้อันตกตัวนี้เป็นแม่หมดแล้วนี่
อ๋ออืมอืมอืม
แล้วก็ต้องเอาลูกเตียนผสมพันธุ์ไปเลี้ยงอาหารเอาปอกมา
อ๋อ
มาแทนเหมือนเดิม
ครับ
แล้วก็แม่มันก็เริ่มใหม่
ครับเพราะฉะนั้นใครที่หมักเศษอาหารที่บ้านนะครับอาจจะเจอหนอนประเภทนี้ นะเขาเรียกว่าหนอนของแมลงวันลายนะครับแมลงวันลายนี่มีประโยชน์มากนะ เขาเป็นแมลงที่ไม่ได้มีพิษมีภัยนะครับไม่ดุไม่กัดไม่ต่อยไม่สกปรกเหมือนแมลงวันบ้านด้วยใช่ไหมพ่อ
ครับไม่สกปรก
ไม่สกปรกไม่ได้แบบว่าไปตอมอะไรที่เป็นแบบเป็นขยะอะไรอย่างนี้นะครับแล้วก็ ลูกเขาเนี่ยหนอนเขาเนี่ยสามารถช่วยย่อยเศษอาหารได้ดีมากๆดีกว่าไส้เดือนอีกเขามีผลวิจัยออกมานะครับ ย่อยมันได้ดีมากแถมพอมาเป็นหนอนปุ๊บเนี่ยเป็นดักแด้ตัวดำๆแบบเนี้ย ก็ยังขายเป็นอาหารสัตว์ได้ด้วยนะครับเป็นโปรตีนชั้นดีมากๆเพราะฉะนั้นไม่ต้องตกใจเขามาดีเขามาช่วยเราไม่มีพิษไม่มีภัยนะครับ
<laughs>
เพราะว่าเนี่ยพ่อยังเลี้ยงไว้เลยมีห้องสำหรับออกไข่เลยนะครับเพราะว่านี่คือตัวช่วยเราในการกำจัดเศษอาหารดีกว่าเราปล่อยเศษอาหารออกไปปะปนกับขยะอื่นๆนะครับเป็นปัญหาต่อสิ่งแวดล้อมเพราะฉะนั้นหนอนมาช่วยเราครับอย่าไปกลัวน้อง น้องมาดี ส่วนหนึ่งที่แยกออกมาก็คือจะมาตรงนี้นะครับ จะเอามาให้กับไส้เดือนใช่ไหมพ่อตรงนี้ไส้เดือนใช่ไหม
ครับ จะมาคือไส้เลิน
ได้ยินว่าไม่ใช่อาหารที่เหมือนกันอันนี้จะต้องแยก
ครับไม่เหมือนกันครับเฉพาะเศษผักผลไม้
อืม
แล้วก็เปลือกหมากขนัดอันนี้ให้ไส้เลินเลยถ้ามันกินหมดแล้วเนยมันจะเป็นปุ๋ยอันนี้
นี่ไงขอขอขอหยิบขึ้นมาดูหน่อยพ่อหยิบปุ๋ยมาดูหน่อย
เนี่ย ปุ๋ยอันนี้อันนี้ใกล้ ก็จะเปลี่ยนเป็นปุ๋ยได้แล้วนี่ตัวน้อยๆไส้เลิน
อ๋อเนี่ยมันจะเป็นดินดินอย่างนี้เหมือนดินนะ
ครับ เดี๋ยวเอาปุ๋ยตัวนี้
อืม
ไปใส่แปลงผักตรงนู้น
อ๋อเอาปุ๋ยที่ได้มาก็เราก็ไปแพ้ปลูกผัก
หรือ ครับไปใส่ปลูกผัก
อ๋อ
น้ำสีไส้เดือนตัวนี้ก็เอาไปรดผักมันจำเป็นต้องใส่ปุ๋ยใส่อะไร
ซึ่งเมื่อกี้พ่อบอกว่าอันนี้ก็เอามาใช้ประโยชน์ได้เป็นรถแปลงผักใช่ไหม
ครับไปรดแปลงผัก
เขาช่วยในเรื่องอะไรนะ
ไปรดแปลงผักมันช่วยให้ผักเติบโตแล้วก็
ผักเติบโต
สวยงามขึ้น
สวยงามขึ้น
ครับ
แล้วดู ในแต่ละถังนี้ก็จะมีไส้เดือนนะครับคอยย่อยแล้วก็ผลิตปุ๋ยมูลไส้เดือนออกมา
ครับ
ซึ่งปุ๋ยพวกนี้ราคาแพงด้วยนะ เพราะว่ามีธาตุอาหารดีมาก ในแต่ละถังก็จะเขียนไว้มีไส้เดือนกี่ตัวนี่ถังนี้เขียน เจ็ดพัน ตัว ใครเป็นคนเขียนน่ะจำนวนน่ะ
ครับ อันนี้พ่อเขียนเอง
พ่อเขียนเอง
ครับ
แล้วพ่อพ่อนับยังไง เจ็ดพัน ตัวพ่อนับได้
เพราะว่าพ่อเอามาตรงนี้เนาะแล้วก็จะมาแคะ
<laughs> เออ อืม
ออกจับออกเป็นตัวเป็นตัวนับเลย
ฮะ
ครับ
พ่อนับทีละตัวเลยเหรอ
ครับนับทีละตัว
พูดจริงพูดเล่น
พูดจริง
นับนับได้ เจ็ดพัน ตัวจริงเลยกะกะเอาก็ได้มั้ง
ครับ การนี้มันไล่แล้วเพราะว่า ให้เอากำจริงอ่ะเพราะ
เอาความจริง
ครับ
อ๋อ จุดที่เห็นนี่คือเป็นของหมู่บ้านเลย
ใช่ค่ะ
ถ้าคนทั้งหมู่บ้านจะมารวมตรงนี้
ใช่ค่ะ จะมาตรงนี้
นี่มาแบบสดๆเลยนะไม่มีการเตรียมกันไว้ก่อนเลยนะเอามาดูนี่มาดูนี่
สวัสดีครับ
อยากเปื้อนอย่างนี้ค่ะ
มีกรีนโคนเอาไว้สำหรับใส่เศษอาหารด้วย
ขยะที่ขายได้ขายบ้านใครบ้านมันเนี่ยมันได้เงินน้อยเอาบริจาครวมกันดีกว่า
อืม ครับ
ถ้าคนเยอะๆเอามารวมกันก็ได้เป็นเงินที่พอซื้อของใช้รวมกันในหมู่บ้านได้ก็เกิดประโยชน์